สวัสดีค่ะ ลูกแก้วบอยรถบ้านค่ะ วันนี้นะคะ แก้วมีรถเก๋งขนาดกลางนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหานะคะ รถไว้ใช้งานนะคะ ไว้ใช้งานในครอบครัว ขับขี่ไปเที่ยวกันนะคะ แล้วก็มีสมาชิกประมาณ 4-5 ท่านนะคะ บอกเลยว่าเก๋งคันนี้ที่แก้วนำมาเนี่ยนั่งได้แบบ 5 ที่นั่งสบายๆเลย วันนี้นะคะ พบกับคันนี้เลยค่ะ Toyota Corola Altis 1.8 E Minor Change ปี 2012 ค่ะ สำหรับคันนี้นะคะมาในสีดำนะคะ สวยๆดุๆคันนี้เลยนะคะ ที่สำคัญนะคะ ด้านหน้าคันนี้นะคะ เป็นโครเมียมนะคะ ลายเล็กๆ เส้นแนวนอนนะคะ2เส้น มีไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้นะคะ ไฟหน้าเป็นไฟหน้าแบบฮาโลเจนเนาะสำหรับคันนี้นะคะ บอกเลยว่าราคาเปิดตัวร้านเราเนี่ยเบามากๆนะคะ เจ้าคันนี้นะคะเลทผ่อนต่อเดือนอยู่ที่ 6,000 กว่าบาทเท่านั้น ลูกค้าที่มีรายรับ 12,000 บาทนะคะ สามารถซื้อเจ้าคันนี้ได้เลยนะคะ ราคาค่าตัวของเขานะคะอยู่ที่ 329,000 บาทเท่านั้นค่ะสำหรับอันติที่เป็นรถเก๋งที่ค่อนข้างที่จะมีขนาดที่นั่งที่สบายนะคะ แล้วก็ค่อนข้างไปทางรถเก๋งใหญ่เลยนะคะ คันนี้บอกเลยว่าผ่อนสบายๆมากๆ ใครที่อยาก up level นะคะ จาก Eco Car ขึ้นมาสักนิดนึงนะคะ คันนี้แก้วแนะนำมากๆเลยค่ะสำหรับด้านข้างนะคะ คันนี้เข้ามาในล้อแม็กนะคะ เป็นล้อแม็กที่เจ้าของเดิมเนี่ยเปลี่ยนมานะคะ เป็นแม็กสี two-tone ขนาด 15 นิ้วค่ะ ด้านข้างของเขานะคะ มาพร้อมกับกระจกปรับไฟฟ้า มีไฟเลี้ยวให้ในตัวด้วยนะคะ แล้วก็บริเวณด้านข้างมีสเกิร์ตข้างมาให้นะคะ พร้อมกับมีการตกแต่งนะคะ เป็นลายเส้นนะคะ ด้านข้างมือจับแบบโครเมียมค่ะคันนี้บอกเลยว่าสวยงามมากๆเลยค่ะ สำหรับคันนี้นะคะเขามีสเกิร์ตด้านหลังมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มาพร้อมกับสปอยเลอร์แล้วก็ไฟเบรกดวงที่ 3 เลยนะคะ ชื่อรุ่น Corolla Altis นะคะ แล้วก็นี่เลยเครื่อง 1.8 นะคะ ตัว E นะคะ บริเวณนะคะ ฝากระโปรงหลังก็มีการคาดเส้นโครเมียมมาให้เรียบร้อยแล้ว สวยงามมากๆค่ะ เปิดขึ้นมานะคะ ว้าว ห้องเก็บของใหญ่มากๆนะคะ ห้องเก็บสัมภาระของอันติสคันนี้นะคะ แก้วบอกเลยว่าใส่กระเป๋าเดินทางใบใหญ่ได้2ใบเลยคือค่อนข้างที่จะกว้างมากๆนะคะ ภายในเนี่ยตอนแก้วลองไปนั่งนะคะ ว่ากว้างแล้วนะคะ แต่ว่าห้องเก็บสัมภาระคันนี้ใหญ่มากนะคะ ท่านใดที่แบบอยากได้รถเก๋งนะคะ แล้วก็มีที่เก็บสัมภาระเยอะๆนะคะ แกบอกเลยคันนี้เป็นตัวเลือกที่ดีมากๆ ที่สำคัญนะคะ บริเวณด้านหลังของเขานะคะ มีถาดพลาสติกตรงรุ่นอันติสมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เวลาขนของที่เป็นของเย็นนะคะ หรือว่าขนอะไรที่แบบเป็นน้ำแข็งอะไรแบบนี้นะคะ ไม่ต้องกลัวว่าจะไปเปียกบริเวณ ผ้าที่เป็นกำมะหยี่นะคะ ของห้องเก็บสัมภาระด้านหลังเลยค่ะ สำหรับภายในห้องโดยสารคันนี้นะคะ เขาตกแต่งมาเป็นสี two-tone ค่ะ บริเวณคอนโซลด้านหน้านะคะ จะเป็นสีเทาเข้มตัดสลับกับสีครีมค่ะ ซึ่งสีครีมเนี่ยก็จะเป็นสีของตัวเบาะของเราด้วยนะคะ เบาะของเราเนี่ยเป็นเบาะหนังนะคะ สีครีมทั้งคันเลยค่ะ ทั้งผู้โดยสารด้านหน้าแล้วก็เบาะผู้โดยสารด้านหลังนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ระบบเครื่องเสียงของเขานะคะ ก็สามารถเล่นได้เลย CD FM AM นะคะ แล้วก็ระบบแอร์ของคันนี้นะคะ เป็นระบบแอร์แบบออโต้ด้วยนะคะ เราสามารถกดอัตโนมัติได้เลยนะคะ รถปี 2012 แต่ว่ามีแอร์ระบบนี้แล้วนะคะ สวยงามมากนะคะ บริเวณคอนโซลกลางนะคะที่วางเกียร์ของเราเนี่ยนะคะ บอกเลยว่าสะอาดนะคะ แล้วก็เกียร์คันนี้เป็นเกียร์อัตโนมัติแบบขั้นบันไดนะคะ บริเวณหลังเกียร์นะคะ ก็มีช่องใส่แก้วน้ำมาให้ถึง 2 ช่องเลยนะคะ เขามีฝาปิดแบบนี้มาให้ด้วยนะคะ แบบกันฝุ่นเข้าได้เลยนะคะ แล้วก็ด้านหลังมีที่พักแขนนะคะ มีช่องเก็บของเล็กๆ น้อยๆนะคะ 2 ช่องนะคะ สามารถใส่ของนะคะ ใส่บิลใส่ใบเสร็จได้เลย คันนี้นะคะ บริเวณคอนโซลด้านหน้าผู้โดยสารนะคะ ด้านข้างของเรามีที่เก็บของให้ด้วยนะคะ แอบอยู่ตรงนี้นั่นเองนะคะ สามารถใส่ซองจดหมายได้เลยนะคะ คันนี้นะคะภายในของเราเนี่ยบอกเลยว่ากว้างขวางมากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็น headroom นะคะ หรือว่า legroom นะคะ ที่สำคัญนะคะ คันนี้สะอาดมากๆนะคะ เข้ามาใหม่นะคะ แทบจะไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะ แก้วแค่ล้างรถนะคะ แล้วก็เอามาให้คุณลูกค้านะคะ ที่กำลังชมรีวิวคลิปนี้อยู่มาชมกันเลยนะคะ คันนี้บอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆนะคะ คันนี้นะคะมีถุงลมนิรภัยคู่หน้ามาให้เราด้วยนะคะ 2 จุด แล้วก็มีระบบเบรก ABS มาให้ด้วยนะคะ ถือว่าเป็นระบบปลอดภัยแบบมาตรฐานเลยค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ Toyota Corola Altis นะคะ 1.8e ปี 2012 นะคะ ราคาค่าตัวของเราอยู่ที่ 329,000 บาทค่ะ เริ่มต้นผ่อนเพียงแค่ 6,000 กว่าบาทต่อเดือนเท่านั้นนะคะ ลูกค้าที่มีรายรับ 12,000 บาท สามารถออกเจ้าคันนี้ได้เลยนะคะ และลูกค้าท่านใดนะคะที่มีปัญหานะคะ หรือว่ามีความกังวลใจในเรื่องของการออกรถนะคะ เอกสารต่างๆ สามารถเข้ามาคุยนะคะ กับเซลล์กับพนักงานทีมงานของบอยรถบ้านได้ทุกท่านเลยนะคะ เดี๋ยวแก้วจะขึ้นช่องทางไว้ให้ด้านหน้านะคะสำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอฝากอีกหนึ่งอย่างก็คือโปรโมชั่นนะคะ ซื้อรถแจกทองจากบอยรถบ้านบอกเลยว่ามูลค่ากว่า 100,000 บาทเลย แจกทองเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะ gift voucher ต่างๆนะคะ แถมกล้องติดหน้ารถนะคะ เมื่อคุณลูกค้าออกรถนะคะ ไปฟรีๆเลย อยากทราบเงื่อนไขต่างๆนะคะ สามารถทักเข้ามาได้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะแก้วก็ต้องขอฝากเจ้าอัลติสคันนี้ไว้ด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ มาที่บอยรถบ้านมีครบจบทุกรุ่น สวัสดีค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง YouTube บอยรถบ้านด้วยนะคะ